รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นำทีมเจ้าหน้าที่สำรวจท่อปล่อยน้ำเสียจากชุมชนลงอ่าวประจวบค่ะ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายอภิสิทธิ์คำพิโลหัวหน้าสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่สาม ปลัดเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ เจ้าหน้าที่จากสำนักองค์การจัดการน้ำเสีย เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ชายหาดหน้าอ่าวประจวบคีรีขันธ์ในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ภายหลังสื่อมวลชนนำเสนอภาพข่าวน้ำจากชุมชนไหลลงชายหาดกว่า สามสิบ จุด ตั้งแต่หน้ากองบินห้าถึงสะพานสราญวิถี ในแหล่งท่องเที่ยวใจกลางเมืองที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะในจุดที่มีปลายท่อใกล้ร้านอาหารเพลินสมุทร เครือญาติของนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ โดยน้ำจากชุมชนไม่ได้ไหลผ่านท่อ เพื่อผ่านระบบบำบัดน้ำเสียที่กรมโยธาธิการผังเมืองใช้งบสร้าง สี่ร้อย กว่าล้านบาท ด้านหลังวัดธรรมิการามวรวิหาร ต่อมานายคมกิจให้สัมภาษณ์หลังจากเห็นสภาพน้ำทิ้งจากชุมชนไหลจากท่อลงชายหาด ว่าการแก้ปัญหาในระยะยาวเป็นหน้าที่ของเทศบาล และสำนักองค์การจัดการน้ำเสีย ส่วนระยะสั้นสองหน่วยงานนี้ต้องเร่งดำเนินการ ผู้สื่อข่าวถามว่าการปล่อยน้ำทิ้งลงชายหาดถือเป็นการกระทำความผิด โดยซึ่งตามหน้าพรบการเดินเรือในน่านไทย สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก มาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า ทวิ ในฐานะที่กำกับดูแลได้ดำเนินการอย่างไร นายคมกิจกล่าวว่าการพิจารณาข้อกฎหมายต้องดูในหลายองค์ประกอบ การปฏิบัติหน้าที่มีเจตนาว่าละเว้นหรือไม่ เมื่อดูพื้นที่แล้วยังไม่ได้สอบสวนผู้เกี่ยวข้อง ก็ไม่สามารถสรุปได้ว่ามีความผิดอย่างไร เมื่อมาดูพื้นที่แล้วยอมรับว่าน้ำเสียออกมาจริง ซึ่งกระบวนการของระบบอาจชำรุด จากนั้นจะต้องค้นหาสิ่งชำรุดแล้วแก้ไขปัญหาโดยด่วนจ่าเอกเสกสรรกล่าวว่าจากการติดตามการลงพื้นที่ของรองผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งเป็นการกระทำความผิดโดยซึ่งหน้า และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ในระยะสั้น หากมีการประวิงเวลาหรืออ้างว่าจะต้องประชุมหารือ คณะทำงานจะพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป เพื่อให้มีการเร่งรัดการแก้ไขปัญหาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนื่องจากปัจจุบันยังมีน้ำไหลจากชุมชนไหลลงชายหาดอย่างต่อเนื่องนานหลายสิบปี ทั้งนี้การแก้ไขปัญหาจะต้องมีการปิดถนนเลียบชายหาดตลอดแนว เพื่อสำรวจแนวท่อบำบัดน้ำเสีย ซึ่งปัจจุบันเทศบาลและสำนักองค์การจัดการน้ำเสียไม่มีแบบแปลนท่อน้ำเสียเดิม เนื่องจากทราบว่าสูญหาย ดังนั้นการสำรวจจึงต้องมีการปิดถนนชั่วคราว ซึ่งในอนาคตจะมีประโยชน์กับประชาชนมากกว่าการปิดถนนในเมืองประจวบ เพื่อให้เอกชนแข่งขันรถยนต์ทางเลียบ